สนับสนุนโดยซีมาครีม ครีมเปลี่ยนสีผมดิปโซทริโอแมช
นัตตี้
ว่าไง
พี่มีเรื่องจะเมา
โอ้ยมีเรื่องจะเมา
ใช่
เมามาเลย
เฮ้ยขอเมาด้วยคนได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ
งั้นเมามาเลยค่ะ
ก็เมื่อเดือนก่อนนะจ๊ะที่ฉันไปปารีสอะจ๊ะกับตันบนเครื่องรอมวัด
ว้ายหล่อมาก หล่อแล้วไงอ่ะ
ก็ไม่แล้วไงอะจ๊ะเขาก็แค่สารภาพรักกับฉัน บอกว่ารักฉันแต่แรกพบ
แล้วเธอทำยังไงอ่ะ
อ้าวจะทำยังไงล่ะจ๊ะ ฉันก็แกล้งแอปทำเป็นไม่สน
อ้าวแล้วไหนบอกมีวีรกรรมอะไรบนเครื่องเลยยะ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกแก เขาว่าพาฉันไปดูห้องนอนนักบิน ฉันอยากเห็นมาก ฉันก็เลยเข้าไป
อุ้ยแล้วเธอทำยังไงต่อล่ะ
ทำไงเหรอ เขาก็จะปล้ำฉันนะสิ
อะไรวะโอ้ยเขาจะปั้ม แล้วเธอทำยังไงอ่ะ
ฉันก็ขัดขืนสุดชีวิตเลย แต่พอเขาบอกว่าถ้าฉันไม่ยอม เขาจะทำให้เครื่องบินตก และผู้โดยสารทั้งหมดก็จะต้องตาย
อุ้ยแล้วเธอทำยังไงต่ออ่ะ
ฉันก็อยากเป็นฮีโร่ช่วยชีวิตผู้โดยสารทั้งหมด ฉันก็เลยต้องยอมเขาอะ
อืมทำเป็นเอาผู้โดยสารมาอ้าง จริง ๆ แล้วเธอก็อยากได้อะสิ
ใช่ บอกไว้เลยนะ เธอเนี่ยเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้สามีกลางอากาศเนี่ย ดีนะไม่ตกหลุมอากาศตาย
คิดว่าเรื่อง